โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม RAIDER JANE crypt of Fortune นะคุณผู้ชม ก็เป็นเกมใหม่ในค่าย พี จี นะครับ มาก่อนอื่นก็ดูตารางการจ่ายก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นเกมใหม่นะครับ ตัว J นี่เป็น Y นะคุณผู้ชม ส่วนหัวกะโหลกนี่เป็น scatter นะครับ แพงที่สุดก็เป็นไม้กางเขนรองลงมาก็เป็นแมวแล้วก็หีบสมบัตินะ ถูกที่สุดก็เป็นเลขเก้าครับผม ใน Y นี่มันน่าจะได้สามครั้งนะ มันล็อกไว้สามครั้งนะครับ แล้วก็เอาไปบวกเป็นตัวคูณนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวกดเล่นไปเลยแล้วกันนะ มีงบมาสองหมื่นนะครับ bet ร้อยไปเลยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะบ้งหรือจะพังนะครับ เกมใหม่นะ ถ้ามันล็อกวายไว้งี้น่าจะต้องได้วายหลายๆตัวนะครับ ถึงจะคุ้มนะ ก็เป็นเกมแนว combo นะครับ แต่ผมดูทรงแล้วบางทีก็อาจจะเกลือนะ อ่าได้เป็นแมวนะ มันคูณแค่สองนะ แต่ถ้ามาหลายๆตัวมันอาจจะคูณมากกว่าสองนะครับ โอเค แบบนี้คูณสามนะ ถ้าวายมาเพิ่มอีกก็จะคูณอีกนะ อารมณ์เดียวกันกับเอ่อ คล้ายๆนางเงือกอะคุณผู้ชม แต่ผมว่า free game มันน่าจะมายากอยู่นะ ป่ะ เดี๋ยวปรับ bet เป็นสองร้อยเลยแล้วกันนะ เกมใหม่ถ้าอันไหนมันดีก็จะเล่นบ่อยหน่อยนะคุณผู้ชม แต่ถ้า ลองเล่นแล้วมันเกลือเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เช่นในเกม ซูชิเนี่ย ซูชิโออิชิเนี่ยเป็นเกมที่ผมแบบ เล่นไม่ค่อยบ่อยเลยนะ แทบไม่เล่นเลยดีกว่านะครับ มาไหม ตบ ตบ โอเค scatter เข้าแล้วนะ เข้า bet สองร้อยนะครับ สิบหมุนฟรีนะ มันมีอะไรต่างจากข้างนอก อ๋อ โอเค ล็อกวายไว้นะคุณผู้ชม จบรอบแล้วก็ยังล็อกไว้นะครับ ถ้าอย่างนี้ได้อยู่ เออ สวยครับผม คูณสี่นะ คือถ้ามันยังไม่ถูกใช้มันก็จะล็อกค้างไว้เหมือนเดิมนะ หนึ่งพันครับ ตอนนี้คูณห้านะ ต้องลุ้นให้วายมันออกมาทีๆนะ มา สวย พันสามร้อยแปดสิบตัวแถวแรก อุ้ย ได้อยู่ดีแบบนี้ โอเค วายลืมล่ำ อุ้ย โอ้โห ได้อยู่คุณผู้ชม ห้าพันสี่ร้อย นะครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ อีก เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ นะ อุ้ย อื้อหือ วายแม่งยังไม่หยุดนะ แต่มันล็อกไว้แล้วล่ะ ตอนนี้นะ สองหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ สวย ล็อกสวยเลยคุณผู้ชม แบบนี้ครับผม เอาดิ ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรนะ เออ ได้อยู่นะครับ ในฟรีเกมนะ ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าดีเลยนะครับ ตอนแรกทำท่าเหมือนจะเกลือนะ โอเค ได้มา